สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาทำเมนูมะม่วงกวนกันนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราไปปอกเปลือก วันนี้มะม่วงเราค่อนข้างที่จะสุกงอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นกันเลยนะคะ หลังจากที่เราปลอกมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำใส่โถปั่น เมื่อเราสังเกตเห็นเนื้อเขาละเอียดแล้วนะคะ เราก็นำมาเทใส่กระทะ เราก็จะนำเนื้อมะม่วงที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ เทใส่กระทะเลย จากนั้นเราก็จะนำมาตั้งไฟกวนส่วนผสมให้แห้งนะคะ เราก็จะเติมเกลือไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อสังเกตเห็นเขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นรอยวงตะกร้อนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดไฟแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เราก็จะกวนเขาเพื่อคลายความร้อนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เรานำถุงพลาสติก มาตัดผ่า กลางนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็นำมะม่วงกวนนะคะ ตักใส่ลงไป หลังจากที่เราวนครบเสร็จแล้วเราก็นำไปตากแดดนะคะ เราก็จะลอกเขาออกจากแผ่นพลาสติกนะคะ แล้วเราก็กดทางด้านล่าง เพื่อที่จะม้วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ดึงทางด้านบน พยายามดึงทางด้านบนให้โปร่งนะคะ แล้วก็ม้วนจากด้านล่างไปเรื่อยๆเพียงเท่านี้ก็จะเป็นทรงกลวยแล้วนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ